น้ำเพลินนะครับซื้อเอาน้ำเพลินกระไดนะครับใส่ประโยชน์หลายๆแนวหลังจากซื้อไปแล้วเมื่อหอดเงินอ่าเอากินเอาของกินออกไปแล้วครับเก็บไว้ใส่อีกนะครับ
เก็บใส่ต่อได้อีกค่ะ
ซักก็ได้สักก่อนเด้อนะครับไปซองมันถ้าคุณก็ทั้งหาหาเนี่ยเห็นดูอยู่ พี่น้องครับยางไปยางมานะครับส้มเบิงแนมเบิงนะครับ มาเบิง มา เนี่ยเน่า เน่าเลยเนาะ เน่า น้ำยังออก กินจังไหนครับ เอาไปกิน
ทอดใส่ไข่ค่ะจะหวาน
เออ เออ
ทานกับน้ำพริกค่ะ
ครับผม
บำรุงตับอ่อนด้วย
อ๋อ
คนที่เป็นเบาหวานค่ะขายอยู่ที่นี่ประจำค่ะทุกวันเสาร์ มีต้มด้วยค่ะ
โทษขายน้ำพ่อ ครับเชียงดา พี่น้องครับมองนี้มาจาก ไม่ห่างเดียว ครับมะพร้าวเขาขายไปไหนครับ
มียี่สิบยี่สิบห้าสามสิบค่ะ ตามขนาด
ตามขนาดนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสามสิบ อ่ามะพร้าวพี่น้องอยากเล่ามะพร้าวมาตั้งที่เด้อ มองนี้ อ่า เพื่อนเราโทษ
ข้าวหมากค่ะข้าวหมากน้อง น้องสาคูค่ะน้องสาคู
พี่น้องไปเรียนว่าเราโทษ เขามาเขามา เขามาครับ กินแต่แท้มันจะกินมวนนั่งกันครับ
ข้าวหมากข้าว ข้าวหมากข้าวเกรียบว่าว ข้าวหมากข้าวเกรียบว่าวแล้วก็ว่านหางจระเข้ ว่านหาง
อันนี้ของศรีเมืองใหม่ครับอำเภอศรีเมืองใหม่นี่แปลกๆคือมาทาง โอ้ยน้องอะไรแต่ของมันที่นี่ครับพี่น้องเขาที่เขากำ เขากำพี่น้อง เขากำ อ่าต้นเขา อ่ามันจะมีเขากำกับเขาเหนียวแดงที่นี่บนหลายหอครับยังเหลืออยู่หกหอ มาเอาเลยครับพี่น้องเดี๋ยวกันเดี๋ยวที่อยากไปครับ มีจำนวนจำกัดขอบคุณบางทีคนเพิ่นก็มีเขาครัวครับพ่อขอบคุณผมว่าซื้อเขาครัว ผมว่าซื้อของพี่คน เพราะว่าอีขวยยังคือมีผักน้ำมันนะ เข้าไปจำน้ำจิ้ม
มันมีมันมีในไอเนี่ยมันมีตัวถ้าใครชิมแล้วอร่อยใช่ไหมอยากเอากลับไปบ้านเราก็มีเป็นแพ็คสำเร็จแล้วไปบ้านไปทอดครั้งหนึ่งก็กินได้อย่างอร่อย
เออ
อยากกินอยากกินฮ้อนๆก็เอากลับเมือทอดอยู่เรือนค่ะพ่อ
ใช่คือเราทำให้สุกระดับหนึ่งแล้ว เอากลับไปก็อยากกินตอนไหนก็เอาออก
อ๋อ
ว่าไว้เพิ่นฟังในหน้าว่าเฮ็ดหยัง
จากตู้เย็น ค่ะ วันนี้กลุ่มสว่างวีระวงศ์เรามีทอดมันเห็ดนะคะ แล้วก็เราทอดที่นี่ด้วย
มันคือบ่ดัง เออแล้วมันคือบ่ดัง
เราทอดที่นี่ด้วยอ่ะ
อ้าว
นางฟ้าเห็ดภูฐานนะครับเนาะตัวนี้ตระกูลของเห็ดนะครับปีกา อยู่ของเฮากับมีอยู่สามสี่โลกนะครับเป็นนี้นะครับเป็นผลิตเห็ดโดยตรงครับกระบวนการเห็ดเห็ดนะครับจนกระทั่งออกมาจำหน่ายนะครับก็มีสวนเกษตรครับว่าจะเป็นหมูฮงนะครับ และก็บักนาว
ครับ
อันชันนะครับอันชันแห่งอันชันสดตัวนี้ก็คือจะเป็นเป็นสวนกับเป็นไรนะครับอ่าแต่ละไรกับที่เป็นก็จะไรของบักฮงเฮากับที่เป็นไรหนึ่ง
อืม
ไรของนาวเป็นไรหนึ่งนะครับตัวนี้มีอยู่ประมาณหาไรนะครับ
ครับ
อยู่ในหน่วยงานและก็มีพวกค่ายนะครับพวกอ่าเพื่อพักสวนครัวเฮา
ครับ
นะครับล้วนแล้วก็ ภาคคนพิการนั่นเอง นะครับแล้วก็มาจำหน่ายนะครับ แล้วก็อีกมีครับตัวนี้นะครับ
เพิ่นเอิ้นว่าผักคุณเลิศ
ครับผักคุณเลือดครับตัวนี้นะครับ
เอิ้นคุณภาพ
ผู้ที่กินแล้วก็เลือดได้ครับตัวนี้ <laughs> มาถ้าเอาเลือดผักอีเลือดนี่ก็เอากินกับอันอืมเอากองผมนะครับพอเนาะ
ครับ
กองผมเขานี่แซ่บอีดีครับแต่การส่วนหนึ่งก็จำหน่ายครับก็พื้นที่หน่อยก็เลยบทสามารถจะมาได้หลายครับตัวนี้หลายหลายเลยครับ
ก็อายขี้จะนะเกิดมาโดยวาสนารักครั้งเดียวให้ช้ำชอบใจ ไปไต่ขี่ ด้วยกันเมื่อคืนเดือน
เอาเสียบได้นะครับ
ครับ
เบิ่งนะครับว่า อันนี้คือมันพร้อมแล้วนะครับ มันปูรูพร้อมที่จะออกนะครับ
อ๋อ ครับกูรู
ตัวนี้มันจะออกง่ายนะครับตัวนี้
ครับ
สามสิบมือ ออกยอดเลย
ครับ
มันจะเริ่มแต่ยี่สิบกว่ามือมันจะออกยอดมาเลยนะครับ
ครับ
อันนี้มันจะออกเลย
ครับ
เขาต้องเลือกยอดมันพร้อมที่จะออกนะครับ ยอดสมบูรณ์นะครับบนติดเชื้อรานะครับ
ครับ
เอ่อคันจังซี่นี่บ่บ่ควรเอานะครับ
อืมบ่ออกแน่นอน
บ่เอานะครับ ออกซ่า
ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรได้หมดครับใส่ทุกได้ทุกที่ยกเว้นขี้เกียจนะใส่ยังไงก็ไม่โต
ขี้เกียจใส่แล้วไม่โต ค่ะ ต่อไปก็จะมีการสาธิตการตอนกิ่งด้วยนะคะกับคุณพี่อยู่อยู่รอชมด้วยกันก็ได้นะคะ
ให้ให้ดูตอนกิ่งเลยครับอยากให้ดูตอนกิ่งอ่ะเพื่อนจะเอากิ่งมาตอนต่อ
ตอนกิ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนที่ตอนเนี่ยไม่ใช่ผมนะครับ แม่บ้านผมเป็นคนตอนนะ
อะไรนะ
ผมจึงไม่กล้านอกลู่นอกทางเห็นทักษะการใช้มีดแล้วของแม่บ้านผม ตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะบังคับให้มันออกลูก ต้องตัดครับต้องตัดยิ่งตัดมันก็ยิ่งแตกพอแตกพอแตกเสร็จปุ๊บเขาก็จะ ติดดอก
คนมาลูกๆค่ำๆนะ
แล้วเนี่ยข้อข้อ ในข้อปลีกย่อยที่หลายๆคนไม่รู้บางคนเนี่ยว่ากิ่งกิ่งกิ่งเยอะๆคงจะออกลูกเยอะ
เพิ่งจะเพาะได้อยู่ ประมาณบ่ทันถึงสิบห้าวันนะครับแต่จะประมาณสิบสอง สิบสามวัน แต่เขาจะได้อยู่ในถาดประมาณนี้นะครับอยู่ในถาดนี้หลุมละห้าบาทนะครับถาดละพันนะครับ ไอ้ วิธีการเพาะก็คือ ให้เอาเมล็ดนี่นะครับ ที่เราคั่นแล้วเอาไปตากแดดก่อนจักอาทิตย์หนึ่งให้แห้งสนิทเลย แล้ว ถ้าเกิดว่าเฮา เฮารีบเฮารีบเฮาห่อนนะครับเฮาเฮาอยากเพาะเร็วๆก็เพาะได้แต่ว่าเพิ่นจะเกิดอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะบ่เกิดเต็มร้อย
อืม อืม
แต่เฮาพักไว้จักสองอาทิตย์ครับแล้วเฮาค่อยเอามาเพาะเพิ่นจะเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับคือเฮาเอามาใส่แก้วอะไรเพิ่นก็บอกอยู่มีฝาปิดนะครับแล้วเอาน้ำอุ่นๆที่มือจุ่มได้นั่นเอาแช่ไว้ก่อนนะครับหนึ่งคืน
ครับ ครับ
แช่ ไอ้ เขาพักไว้ประมาณสี่ถึงห้ามื้อเพิ่นจะออกหากเขาจะเห็นเพิ่นออกหากสีขาวๆนะครับแล้วค่อยเอามาลงถาด
อืม
เวลาลงถาดเท่ากับ ไอ้ใส่ใส่ดิน ใส่พิษมอสก็ได้หรือใส่ดินปลูกต่างๆหรือดินของเฮาเองอยู่ทั้งศูนย์จะเฮ็ดเองนะครับ
ครับ
จะเป็นดินที่เฮ็ดเองแล้วก็เอามาปลูกให้เอาลงสามถึงสี่เมล็ดนะครับให้เอาลงในหลุมน่ะอย่าเอาลงลึกเอาตื้นๆเอาใส่ดินลงไปก่อนแล้วเอาใส่ไปตื้นๆนะครับเพิ่นจะเกิดง่ายคือ
ก็เลยว่าต่อไปเพื่อจะขายกินได้หรือว่า
เออ เพิ่นเอาเรื่องเลย
นะครับ ครับ การขายดีครับเมื่อนี้ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณครับกินสบายของเราเนาะ
ครับ
เพราะว่ามาสู่มือนี้นะครับหมายถึงว่าของเขาคือปลอดสารพิษ
ครับผม
ครับทุกร้านทุกอย่างของเขานี่นะครับกาอยู่ในกินสบายของเขา
ครับ
นะครับทุกอย่างครับกาถือว่าประสบความสำเร็จขายรับขายดีครับคือจังค่าเลยครับเพิ่นซื้อยี่สิบบาทผมแถมเพิ่นอีกยี่สิบบาทเด้
ฮะ
แถมครับเมื่อนี้
แถม
ครับมีแต่แถมกับแถมนะครับเมื่อนี้
คือผมมันอยากให้เบิดไว้ที่ให้โมเด็กไปกินเนาะ
อ่าเพราะว่าเขา ขึ้นให้กับพ่อพี่น้องเพิ่นยังไปยังมานะครับอ่ามาสื่อมาจับมาขายของเฮาเนาะครับ
ครับ ซื้อ
แล้วก็ตัวนี้ครับตัวนี้นะครับเอามายี่สิบมัด
ครับยังเหลืออีกมัดเดียว
ครับเหลือมัดเดียวนะครับเด้อ
ใกล้สิหมดแล้ว
มัดละสิบบาทตอนนี้ขายมัดละห้าบาทนะครับเด้อ
อ้าวลงมาอีกแล้วมัดละห้าบาท
เปล่านะครับเด้อ ขายมาท่านกับท่านขายมาว่าท่านกับสี่บ่ท่านเด็ก
เนี่ยบ่ท่านแล้วมาบ่ท่าน
นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวละสิบบาทตัวนี้ขายตัวละหาเลยครับเด้อ
ครับรับรอง
อ่า ครับ
บ่เหลือแท้
ทุกอย่างครับอ่า ครับแจกครับผู้มาแจกไพ่สามครับเด้อ
อีกสักครู่
บ่ายสาม
ก็คือสภาพอากาศก็จะมีการแปรปรวนเรื่องของสภาพภูมิอากาศก็ส่งผลถึงการบริโภคนะคะแล้วก็เรื่องของการที่จะทำให้ระบบการปลูกพืชผักสวนครัวของเรามันไม่ปลอดภัยเราก็เลยนำมาซึ่งงานเทศกาลนะคะกินสบายใจห่างไกลโรคนั่นเองนะคะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดนะคะ ขออนุญาตนะคะแนะนำภาคีเครือข่ายที่มาร่วมกับเราในวันนี้นะคะท่านเป็น
นะครับ
ทีนี้เราจะถ่ายภาพรวมกันไหมคะ
ถ่ายภาพรวม
เศรษฐศาสตร์ไงก็เลยเข้าใจนะครับ demand supply supply ลด demand ครับผม เอ่อของคุณพ่อนี่คือผสมผสานแต่ว่าถ้าเผื่อบางคนนี่ปลูกทุเรียนอย่างเดียวจะเกิดอะไรขึ้นคุณพ่อ
แล้วมันมันมีข้อมีมันไม่มี พืชอยู่ข้างล่างรักษา
อืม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  ไอไอร้อนก็ขึ้นมาด้วยโอเคครับสุดยอดเลย นี่คือข้อเท็จจริงจากพื้นที่เลยนะครับเป็นข้อเท็จจริงคือไม่ใช่ว่าคือบางครั้งนักวิชาการอาจจะพูดเป็นหลักหลักการเนาะแต่นี่คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่นะครับเห็นผลชัดเจนมากทีเดียวอ่าโอเคครับขอบคุณทางด้านคุณพ่อ
ก็คิดว่า
นี่มันเกี่ยวอะไรกับเสวนาไหมที่เดียวใจนึกในใจนะเกี่ยวอะไรกับเสวนา
ก็คิดว่าในในใจคิดว่าเออบุญอุ้มบุญอ้นมันมัน
รู้มานะส่วนใหญ่นี่เขาเอาชื่อเมียเป็นชื่อชื่อฟาร์ม
ค่ะ
ถ้าเกิดผมตั้งก็ชื่อว่าไร่ประภาพร
ค่ะ
นี่ก็เป็นคนรักเมียไงนะครับ คุณอุ้มแล้วก็คุณ
บุญอุ้มและบุญอ้น
บุญ บุญอุ้มกับบุญอ้นนะครับฟาร์มอ่าโอเคที่มาที่ไปนะรู้นะครับครับอ่าทีนี้เชิญครับลองเปรียบเทียบดูซิในส่วนของการ
พืชผัก พืชผัก การที่ปลูกพืชผักเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องเลือก เลือกพืชที่มันเข้ากับพื้นที่ของเรา สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือจะหายไป
อ๋อความเสียหายเกิดขึ้น
กับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับผมเพราะเป็นการปลูกพืชผักไม่ใช่ว่าต้นไม้แบบคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าอย่างเช่นถ้ามันแดดแรงคือเรารู้จัก
พื้นที่ของท่านจักไรตอนนี้
พื้นที่ของหนูบ่คะหม้องพื้นที่นาก็ต่างหากพื้นที่ไร่ก็ต่างหากจั่งซี้ของหนูจะของหนูจะบ่ได้อยู่รวมกันน่ะค่ะพืชผักก็จะเป็นเป็นแปลงหนึ่งจั่งซี้พืชนาก็จะเป็นแปลงหนึ่งแล้วก็พื้นที่น้ำท่วมก็อีกแปลงหนึ่ง
เสียหายในสามแปลงนี่ตัวไหนเสียหายหลายกว่าหมู่
ตัวพื้นที่น้ำท่วมค่ะ
พื้นที่น้ำท่วมเนาะ
แม่น
ครับแต่ว่าตัวพืชสวนนี่หมายว่าหกไร่นี่คือเสียหายอยู่แต่ว่าน้อย
แม่น
ยกเป็นตัวกาแฟ
แม่น
อืม
ตัวกาแฟนี่คือคือหยังใส่หั้นบ่ได้นะคะมันก็คือต้องเอาแต่กาแฟแต่ตอนนี้เอากับเอาปาล์มมาลงใส่
เอาปลามาลงเหมือนกัน
แม่นค่ะ
เอามาแทนกาแฟ
แม่นค่ะเอาปลูกแทนในป่ากาแฟเลย
สาเหตุที่เอาปลามาลงนี่เพราะว่า
เพราะว่ามันจะบ่พึ่งกาแฟ อีกนะคะ
โอ้ ลดความเสี่ยง
แม่นลดความ